มาแล้วเพื่อนโอ้ยเจอเสือเขี้ยวดาบด้วยนี่พ่นน้ำครับผมหัวโขกเฮ้ยเปิดกล่องหลายรอบอืมโอ้โห ทีเล็กยิงแสงครับผมตัวกลางนี่โคตรนักบู จะได้เป็น หุ้ยแมงมอสครับผมเอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Dino Robot Battle Field ศึกไดโนเสาร์หุ่นยนต์ต่อสู้นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ใช้พวกไดโนเสาร์จักรกลตัวต่างๆที่จะมีความสามารถพิเศษไปตามชิ้นส่วนหรือว่าอาวุธที่ติดตั้งเข้าไปในไดโนเสาร์ประเภทนั้นๆเราจะได้เห็นไดโนเสาร์สุดเท่กันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีสายพันธุ์อะไรแล้วก็จะเป็นเจ้าจักรกลหน้าตาแบบไหนกันด้วยนะก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการเข้าต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนโอ้โห เริ่มมานะครับเหมือนเราจะเป็นเจ้าไดโนเสาร์อืมไดโนเสาร์หัวแข็งหรือเปล่านะเราจะเล่นแบบว่า normal battle ไปก่อนละกันเราต้องเลือกไดโนเสาร์มาก่อนสามตัวอุ้ยมีสามตัวกันเลยนะตอนนี้มาไปเลยเพื่อนโอ้โห ฝูงไดโนเสาร์ปะทะกัน อย่าโอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าเรากำลังจะตายอุ้ยตัวหนึ่งเฮ้ยมันเหลือตัวสุดท้าย เฮ้ยจัดการ ยิงแสงครับผมอุ้ย victory เหมือนจะได้อะไรมาหนึ่งดาวก็ไม่รู้นะเฮ้ยเปิดกล่องครับผมมามาลุ้นของรางวัล เฮ้ยพีราโนดอนสัตว์เลื้อยคลานบินได้ครับผม True Hero โอ้ยสีสันเหมือนไอรอนแมนตอนนี้เราก็ได้เจ้าโอ้ยสัตว์เลื้อยคลานนกตัวนี้มาแล้วนะเราจะต้องลองไปแบบว่าเล่นอะไรกันต่อดี Dino Manage นี่ก็คือเหล่าไดโนเสาร์ที่เรามีกันอยู่นะโอ้โหเริ่มตั้งแต่ไทรันโนเลสแม่สายพันธุ์ไทรันโนซอรัสโจมตีสิบสองเลือดสามสิบห้าใช่ไหมอืมอันนี้โจมตีสิบเลือดยี่สิบห้าต่อไปเป็นเจ้าเวโรซิเลปเตอร์ หน้าตาเท่จริงๆแล้วก็เจ้าพีราโนดอนแม่สามตัวนี้นี่อืมพลังสูสีกันเลยนะเราสามารถ add อี เอ็กซ์ พี เข้าไปได้อย่างนั้นเหรอดูสิว้าวเพิ่มเลเวลปุ๊บ ปึ๊บอืมเลเวลสองไดโนเสาร์ในเกมนี้ก็ค่อนข้างจะมากมายกันเลยนะดูสิต่อไปก็ไปเล่น Battlefield กันเลยนะเพื่อนทีม A ก็มาใส่เข้าไปสี่ตัวครับผมทีม B เอาไม่มีโอ้โหเดี๋ยวก่อนเอาอันนี้ออกตัวหนึ่งแล้วก็อ๋อลองจัดทัพต่อสู้กันได้ครับผมดูสิมาสามตัวนี้ปะทะเจ้าทีเล็กสีแดงครับผม ว้ายมีปืนพ่นน้ำอือหือสามตัวนี้ชนะ raptor ทำ damage ได้ดีที่สุดต่อไปก็มาเรามาเล่นอุ๊ยอะไรเนี่ย boss battle สู้ได้หรือเปล่าเอ่ยเจ้าคาโนใช้พลังงานในการต่อสู้หนึ่งมาแล้วจ้าอือหือต่อสู้กับเจ้าคาโนเฮ้ยอุ้ยมันกระโดดกระทืบเหลือเจ้าทีเล็กเอื้อไม่ไหวครับผมโอ้โหโหดเกินเดี๋ยวเราก็ไปเล่น footprint นี่เลยนะมีโอกาสแบบว่า drop ไดโนเสาร์ระดับหนึ่งดาวกับสองดาวใช่ไหมมาแล้วเพื่อนโอ้ยเจอเสือเขี้ยวดาบด้วยนี่พ่นน้ำครับผมหัวโขกโอ้โหเดี๋ยวก่อนโหดเกินเฮ้ยเรียกได้ว่าพวกศัตรูนี่แทบไม่เป็นอะไรกันเลยนะสงสัยต้องมาเล่นเลเวลหนึ่งไปก่อนมาดูสิเจ้าไดโนเสาร์นกของเรา เฮ้ยเข้าไปโฉบครับผม <laughs> เออนั่นแหละสุดยอดอุ้ยตายเจ้านกตายก่อนศัตรูนี่มีแบบว่า skill กงล้ออะไรด้วยนะโอ้โห มันโหดจริงกลับไปอัปเกรดอะไรกันก่อนเดี๋ยวเราก็มาอัปเกรดเจ้าไทรันโนซอรัสสีแดงก่อนนะปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยนี่โจมตีแรงขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บอือหือโจมตีสิบแปดเลือดหกสิบห้าเราจะอัปเกรดเจ้า raptor มันให้เงินมาก็ต้องอัปเกรดไป เลเวลสี่ละกันจากนั้นก็ขอทำการจัดทัพใหม่อันนี้ออกอืมอันนี้แทนนะผมเป็นเกมจัดทัพต่อสู้นี่เองฝูงไดโนเสาร์ของฉันอุ้ยเจอกับฉลามแล้วก็เจ้าคอยาวอือหือตายไปหนึ่ง ตอนนี้เจ้า raptor นี่หมุนตัวผมเมื่อกี้โอ้ย โอ้โหเลือดลดไปถึงครึ่งได้เวลาการเปิดกล่องมาดูสิครั้งนี้โอ้โห คล้ายๆเจ้าพีราโนดอนเมื่อกี้ขอดูหน่อยสิโอ้โห ตัวนี้อย่างนั้นเหรอเอาเป็นว่าลองใช้ตัวเดิมไปก่อนมาแล้วจ้า ครั้งนี้เราก็อุ้ยเจอปืนฉีดน้ำรัวๆเฮ้ยโอ้โหหัวกระแทกครับผมอย่างกับอุกกาบาตอืมทีเล็กของเรานี่ยิงแสงเลเซอร์ได้โหดมากเปิดกล่องครับผมจะได้ตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยไมโครคาราทัสอะไรเนี่ยไดโนเสาร์ใหม่ลองดูก็ไม่เสียหายนะเอาเจ้าตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเราจะมาดูความสามารถของเจ้านี่กันมาแล้วจ้าหูยลายนี่ฉุดฉาดนะผมมีพลังตวัดมือแล้วก็ยิงแสงหูยจากบนหลังแป๊บแป๊บตายครับผมได้เงินมาครั้งละประมาณสองร้อยอย่าเปิดกล่องเฮ้ยโอ้โห นี่มันเจ้าเต่านี่หว่าโทกาโนอะไรสักอย่างอืมจะเก่งหรือเปล่าวะเนี่ยน่าลองใช้เหมือนกันนะอัปเกรดปั๊บปั๊บปั๊บนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อือหืออือหือเลเวลห้าเกินหน้าเกินตาเจ้านี่อีกเอาวันนี้ออกใส่เจ้าเต่าเข้าไปได้ตัวไม่ซ้ำกันเลยนะเจ้าเต่า ออกกระทืบนี้ขึ้นกระแทกครับผมโอ้โหเหยียบตายเลยตอนนี้อื อเน้นการใช้น้ำหนักตัว แล้วก็ครั้งนี้เราจะได้ตัวอะไรอีกเอ่ย โอ้โห ไรนิ่ง เจ้าหัวหงอน แบบเป็นกระแสไฟฟ้านะ น่าสนใจ เล่นต่ออีก ครั้งนี้เจอเจ้าเต่า เจ้านก อุ้ยใส่แว่นซะด้วย นี่ เลเซอร์ โอ้โห เอ้ย จะตายหรือยัง อืม เรียบร้อยครับผม แม่น่าจะสู้ทีละตัวนะ มึนไปหมด คราวนี้ตัวอะไรเอ่ย เอ้ย ตัวเดิม โอ้ เป็นการ up level ไปสองเลยเพื่อน ก็ดีสิแบบนี้ อยู่ๆก็ได้ up level ฟรี โอ้ย raptor นักประดิษฐ์ระเบิด โอ้ย โอ้ย แรงอยู่ อือหือ แต่ว่าเราก็สู้ได้ครับผม เฮ้ย เปิดกล่องหลายรอบ ชึบ อืม โอ้โห เป็นแบบว่า Cluster Booster ซะด้วยนะ เจ้าตัวนี้โคตรเท่ครับผม แม่น่ามาเอาแทนเจ้า raptor ตัวเดิมนะ มาอัปเกรดกันนิดหนึ่งอืม ไม่ธรรมดานะเนี่ยตัวนี้ up level ยาโอ้โห กระฉูดไปเลยนี่ผมปุ๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเลเวลสี่ตัวสุดเท่แบบนี้อาวุธต้องโหดร้ายแน่นอน ไหนดูซิแม่ตัวใหม่ของเรา อุ้ย โอ้โหกระโดดถีบครับผมอุ้ยตีลังกา เฮ้ย ต่อสู้ระยะประชิดได้ ครั้งนี้ โอ้โห บราคิโอซอรัส Golden Warrior นักรบสีทองซะด้วยนะ อืม เป็นตัวระดับที่ไม่ธรรมดาครับผม ได้มา สองร้อย มาเก็บสะสมเงิน ต่อไปก็ อืมปะทะไตรเซราทอปครับผม อุ้ย มันยิงปืนอะไรไม่รู้ เฮ้ย เอ้า แป๊บเดียวตายครับผม เปิดกล่อง เฮ้ย โอ้ย ตัวนี้ up level ไปสิ ก็เพลินๆอยู่นะ เดี๋ยวคงต้องเก็บเงินให้เยอะกว่านี้ เพื่อจะได้อัปเกรดตัวใหม่ มาแล้วจ้า เจอเต่า อุ้ย ตัวด้านบนมีออร่าด้วย พลังดูดลม อุ้ย ยิงปืนโคตรระเบิด โอ้ย เอาแล้วตอนนี้ skip เอาได้ไตรเซราท็อป อย่า skip เลยนะ อือหือ ไม่เห็นความเท่ อุ้ย ไตรเซราท็อปปืนลำแสงติดหลัง คราวนี้ โอ้โห ตัวแปลกๆเพียบ ด้านบนเหมือนจะเป็นปลาหมึกสีเขียว แป๊บแป๊บตาย อือหือ ถีบตายครับผม คราวนี้ อย่าอุ้ยตัวเดิม เพิ่มเติมคือเลเวลสอง ตอนนี้ก็อัปเกรดเจ้า T-Rex กันหน่อยนะปราบอืม ต้องให้เลเวลสี่ เจ้าตัวนี้ควรจะอัปเกรดก่อนเพราะว่าเป็นตัวระดับสามดาว เวลาอัปเกรดปุ๊บ พลังก็จะเพิ่มเยอะ ไดโนเสาร์เริ่มจะเยอะ เดี๋ยวเราก็นำมาสู้กันหน่อยสิ นี่ กองทัพที่หนึ่ง ส่วนกองทัพที่สอง โอ้โห เราก็เอาเป็นแบบนี้ ดูซิว่าทีมไหนจะชนะ มาแล้ว กองทัพห้าปะทะห้าครับผม โอ้โห โอ้โห โคตรวุ่นวายมีลำแสงเต็มไปหมด ฝั่งซ้ายนี่ดูเหมือนจะไม่ไหวโอ้โหตัวที่เก่งที่สุดก็จะเป็นเจ้าไทรันโนซอรัสอันนี้เรารู้อยู่แล้วเป็นโหมดที่ไว้หาตัวที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วคราวนี้เราจะสู้เจ้าบอสเลเวลสิบได้หรือเปล่าต้องลองดูว่าผมทีมไดโนเสาร์ปะทะเจ้าโอ้ยบอสตัวใหญ่อัดมันเข้าไปอุ้ยเกือบตายครับผม นี่พอจะไหวอยู่เรียบร้อยอุ้ยได้แบบว่าไดโนเสาร์ระดับสามเปิดกล่องครับผมคราวนี้อุ้ยสีม่วงโอ้โห เปิดออกมาเป็น โอ้ยไดโนเสาร์น้ำลึกระดับสามดาวตัวระดับนี้นี่ไม่ธรรมดากันแน่นอนพลังเริ่มมาก็สิบสองเลยนะแล้วก็เลือดสามสิบห้าน่าอัปเกรดสุดๆปริงอัพไปก่อนต่อให้เงินไม่เยอะ <laughs> เราจะเอาเจ้าเต่าออกก่อนนะไดโนเสาร์น้ำลึกมาแทนดูความสามารถไดโนเสาร์น้ำลึกหน่อยสิยืดคอกัดโอ้โห มาอือหือโอ้ยหัวกระแทกครับผมนี่หมุนตัวอย่างสวยดูสิเปิดกล่อง เฮ้ยตัวนี้เอ้ย level up เจ้าตัวแรกของเราเลยนะมาอีกรอบครับผมโอ้โหแต่ละตัวเอาละ เอฟเฟกต์ไฟนี่ <laughs> โคตรฮาผมอืมแป๊บแป๊บตายอย่า เฮ้ยโอ้ย Ancient Octopus ปลาหมึกโบราณนะผมได้เวลาการอัปเกรดไดโนเสาร์น้ำลึกจึ๊บ จึ๊บอืมใช้ได้ถ้าเทียบดูนะโอ้โห ตัวนี้อัปเกรดเลเวลสองยังมากกว่าเจ้านี่ระดับเลเวลห้าซะอีกไม่เปลืองเงินในการอัพด้วยไปสู้บอสกันต่อครับผมนี่เจ้าคาโนทอรัสมาแล้วจ้าต่อสู้กับเจ้าคาโน เฮ้ยกัดมันอุ้ยมันกระโดดหาย ทีเล็กยิงแสงครับผม ตัวกลางนี่โคตรนักบู เตะเอ้ยตายไปหนึ่งโอ้ยโดนเจ้าน้ำลึกกัดตายเอไอหนึ่งนี่มันคืออะไรนะเหมือนเป็นฟันเฟืองเปิดกล่องนี่สีม่วง จะได้เป็น หุยแมงมอสครับผมดูเหมือนจะเป็นอารยธรรมโบราณนะเกราะของเจ้านี่น่าใช้งานกันอีกแล้วเจ้าแมงมอสตัวนี้ลองใช้ดูสินี่เจ้าแมงมอสครับผมมาเลยเพื่อนแมงมอสถล่มศัตรู วิเอางานนี่แบบว่าพุ่งชน <laughs> ว้าโอ้โหเรียบร้อยโคตรมันเลยนะ เวโรซิเลปเตอร์แบบนักสู้เกราะเหล็กปลดล็อกมากี่ตัวแล้วเอ่ยก็เยอะแยะแต่ว่ายังมีอีกเยอะ <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนโอ้ยเจ้าแมงมอสนี่เฮ้ยขวิดพื้นมาชนแม่อย่างโหดนะผมสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะโอ้โห เปิดได้เจ้าเมกาโรดอน เหมือนกับเรือดำน้ำกันเลยทีเดียว ในคราวหน้าเดี๋ยวเราก็จะต้องเก็บเงินให้เยอะกว่านี้ เพื่อจะอัปเกรดไดโนเสาร์ของเราไปยังระดับที่โหดขึ้นไปอีกนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ